สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมนายยศพัฒน์ชื่นพร้อม
ดิฉันนางสาวลักษณารีแก้วรัตนะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ
โรงเรียนท่าอุแทพิทยา
โรงเรียนท่าอุแทพิทยา
โรงเรียนท่าอุแทพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีนายสมภาสพัฒนเดช ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในขณะนั้น ตั้งอยู่เลขที่ สามเก้าหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลท่าอุแท อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบห้า ไร่ มีเขตพื้นที่ให้บริการทั้งหมด สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าอุแท ตำบลท่าทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ ตำบลชลคราม และตำบลชัยคราม อำเภอดอนสักค่ะ
โรงเรียนท่าอุแทพิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง รับนักเรียนชายหญิง โดยเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นละสามห้องเรียน แยกเป็นแผนการเรียน วิทย์ คณิต เทคโนโลยี และแผนการเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นละสองห้องเรียน แยกเป็นแผนการเรียน วิทย์ คณิต เทคโนโลยี และแผนการเรียนศิลป์สังคม รวมทุกระดับชั้นมีห้องเรียนทั้งหมด สิบห้า ห้องเรียนครับ
บริหารงานโดย นางมนัชนกทองชน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพรพิมลแซ่ฟุ้ง รองผู้อำนวยการโรงเรียน
โดยมี นางสาวอัศมะเสนบัตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวพัชรพันธ์เพชรอาวุธ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวนรัฐพรมีแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายปิยวัฒน์วิชัยดิษฐ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นางธีรวัฒน์ศรีภักดี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานอาคารสถานที่ และนายโอภาสเกื้อสกุล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปครับ อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือพระพิฆเนศ พระหัตถ์ขวาถือคบเพลิง หมายถึงแสงสว่างก่อให้เกิดปัญญา พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งคืออริยสัจสี่ เปรียบมนุษย์เป็นดอกบัวสี่เหล่าครับ
อักษรย่อของโรงเรียนคือ ทอพ สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าเหลือง สีฟ้าหมายถึงความสุขุมเยือกเย็นและหนักแน่น สีเหลืองหมายถึงความสว่างไสวและสะอาดค่ะ การบริหารงานของโรงเรียนท่าอุเทนพิทยา อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า
องค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่ความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
โรงเรียนท่าอุเทนพิทยา มีห้องปฏิบัติการสำหรับการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ สอง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม ห้องดนตรี สี่ ห้องนาฏศิลป์ ห้า ห้องศิลปะ หก ห้องสมุด เจ็ด ห้องธนาคารโรงเรียน แปด ห้องศาสตร์พระราชา เก้า ห้องจริยธรรม และ สิบ โรงฝึกงานค่ะ
นอกจากนี้ โรงเรียนท่าอุแทพิทยา ยังมี ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องพยาบาล ห้องน้ำแยกชายหญิง หอประชุม โรงอาหาร และสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานให้บริการแก่นักเรียน คุณครู และประชาชนที่ต้องการออกกำลังกายอีกด้วยครับ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโรงเรียนท่าอุเทนพิทยา ซึ่งจัดการเรียนการสอนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชุมชนต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ